คิดหยังก็ให้ได้
ขอบคุณครับ อืม
คิดอยากสีก็ให้ได้สี
อ้าวห
เอูอคิดอยากตดก็ให้ได้ตด
ย โอ้โห
อืมมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง
มันต้องมีอ้าวเฮ้ย
อ้าวเฮ้ ย กระสอบพูดพูดพูดไปเฮาไปกะสิเมื่อแล้วเมื่อแล้วเด้อ
เอาสิเมื่อแล้ว
สิกลับแล้ว
กลับแล้ว ได้ได้แล้วเด้อเมื่อแล้ว ไปแล้วครับผม
ไอ้ซอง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 อ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห มันเอาหอดแก้วไป
เอาแก้วไปพร้อม
อ้าวหูยซุ้มฉีกกระตึกเนี่ยบ้านมันอยู่คุมไหนวะผู้ใหญ่บ้านกับคงกับเขามันก็แล้วเบิดแล้วเอ๊ะมึงจังใดเนี่ยกูให้มึงโทรตามซุ้มไอ้ทีมผู้ใหญ่บ้านมันหอดใส่เราเนี่ย
จะโทษอะไรเด้เมื่อกี้นี่จักเพราะว่าเขากำลังขับรถมาอยู่
โอ้กับคงกับเขาเนี่ยเขาอุ่นไว้เนี่ยมันจีดเย็นเบิดได้เนี่ย
ที่เย็นเบิ่น
กูสาสั่งมาต้องหลายอย่างไอ้ซุ้มหาเนี่ยมันซ่าแต่วะโอ้นั่นนั่นนั่นมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นนั่นมันกำลังยางเข้ามา
ใช่ นั่นเด้ว่าแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมามาเลยมาเลยมาเลยเออมานี่มานี่มาอ่าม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 าทีมผู้ใหญ่บ้านโอ้ลีล่าที่หนึ่งนัดไว้ตั้งแต่แรงแล้ว
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาหวัดดีหวัดดี
อ่า
สวัสดีครับ
อ๋ อหวัดดีหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับผ
โอ้โ
ม
ครับหวัดดีครับ
ห
อันนี้เป็นคุณหมอด
โอ้ย
คุณหมอด
คุณมอดเป็นบ่คุณมอดโอ้โหก็ยังแต่งตัว
คุณหมอดกาฬสินธุ์อันนั้นอันนั้นหยังคุณนายดอกท่อ
คุณนายดอกท่อ
ดอกท่ออันนี้หยังอันนี้ดอกทอง
อันนี้ดอกทอง <laughs> โอ้ดอกทอง
มามือนี้กับบ่มีหยังหลายเออ
เออ
อันนี้อันนี้บ่แม่นของข่อยเด้อของไอ้ท่านผู้ใหญ่บ้าน
เออผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่บ้าน
โอ
บ้าน
อ๋
้
เออ
อ
กะสิมา
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แบงค์ยี่แบงค์ยี่สิบ
เอาใส่ล่ะ
เอาซูโซเล่อย่างกัน
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อของของข่อยเอาเจ้าที่ของเจ้า
โอ้ ใส่ซองบ่
ใส่ซอง
ใส่ซอง
อ๋อเอามามาถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูปเออถ่ายรูป
ใส่ซอง เออถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายรูปเอออ่ะ
เอ้า มือนี่ก็ให้เฮียหยองนะครับหมูหยองนะครับลิซซิ่งแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เออ อืม อืม อืม
ก็ให้มีความสุข
เออ
หลา
โอ้ขอบคุณครับ
ยๆคิดหยังก็ให้ได้
อืม
คิดอยากสีก็ให้ได้สี
อ้าวห
เอูอ
ย
คิดอยากตดก็ให้ได้ตด
โอ้โห
อืมมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง
มันต้องมีอ้าวเฮ้ยเออมันต้องมี
เอ้า
สำหรับผู้ใหญ่โอ้บ่แม่นอันบ่แม่นของข่อย
บ่แม่นบ่แม่น
สำหรับผมเด้อ
อ๋อน้ำ
น้ำครับ
อ๋อ
น้ำ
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 น้ำน้ำ
น้ำซื้ออีหยังพ่อใหญ่หมอด
น้ำ น้ำยี่ห้อตาสูงเหมือนจุย
สูงรุ่นจุย
มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับ
อืม
อืม
ผมกับนี่
โอ้
โอ้อันนี้
ฝากตอนเนาะ
บ่มี
ของของน้องหมดเลยเห็นปะ
แม่นนี่ก็ของนอก
อันนี้ผู้ใดนี่
อันนี้ผู้ใด
อันนี้ลูกขังไข่
โอ้
ลูกข้างใคร
ลูกกระโปก
นี่ลูกสาวคอยผู้ใด
บ่
โอ้
ดอกท่อ
อุ
ไหนดอกท่อ้โอ้ยไหวงามเนาะ
ย
ผู้ใดดอกไม้
นี่หักคอหักคอหักคอเออหักคอนี่
ปา ดโอ้
ท่อ
จังใดเฮาก็เป็นท้องแผ่นเดียวกันแล้ว
มารยาทงาม
อ๋อบ่
เออ
มารยาทงาม
เออ
อืม
ท้องแผ่นเดียวกันแล้วก็สิได้ยุ่งน้องหมองก้อยหมองเกี่ยวกันเด้อบัดนี้
อัดผมนี่ว่ามันยอมมาดิ
อืม
ผู้สีเหี้ยที่หัว
อีหยัง โอ
<laughs> คู่สี
ล่างบ่ทันเลยมาเลย
้ ล่างบ่ทัน
อ๋อล่างมาทัน
ก็เลย
อ่า
มาเลย
เอาจะได้กะกินของกินน้ำก่อนใช่ไป
กะ
อ่ากินนมกินน้ำ
อ่าก็ก็เอิ้นกินข้าวนี่แม่ก็หิว
เวลา
อ๋อได้เลยกะเดี๋ยวสแต็กเอ้ยบอแมนเดี๋ยวกะเซิร์นอ่ะนะครับรับประทงรับประทานอาหาร
ข้าว อ่ามอนมอนเฮาเฮาเตรียมถุงมันอยู่ดิเอ้ย
ให้เรียบร้อยเนาะ อ่า
ไปเฮาเฮาก็ลุยเลยเด้ไป
ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ถุง มอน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 เร็วๆจับใส่
โอ้ย
วะ
จับใส่เร็วๆเฮาจับใส่จับใส่จับใส่
ทั้ง
อืมเร็วๆเร็วๆ เอาเอาใส่ใส่ใส่เขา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  ใส่จับใส่จับใส่เออ ไล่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 เอาไล่ไล่เอากระสอบกระสอบเขาเขาเขาเออเออกระสอบพุ่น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 พัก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 เอาทั้งพักเอาไปเบิร์ดเลยเอาไปเบิร์ด
แก่งผู้ใหญ่บ้านก็รวยมันก็มีตังค์อยู่นะมันคือจัง
มอดมอดใคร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 
ตะกาตะกามเหรอวะ
ใครใครใครเออเอาเลยไล่เลยเออ โอ้ยไปละเด้อไปเฮาไป กะสิเมื่อแล้วเมื่อแล้วเด้อ
สิกลับแล้ว
กลับแล้วได้ได้แล้วเด้อ เมื่อแล้วไปแล้วครับผม
ไอ้ซองซองซอง ซองอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับผม
โอ้เป๊ปซี่ก็เอาไปเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้วมาแก้วมาไว้ก่อนแก้วอ่ะ
โอ้โหมันเอาหอดแก้วไป
เอาแก้วไปพร้อม
อ้าวหูยซุ้มฉีกกระตือกเนี่ยบ้านมันอยู่คุมไหนวะผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ผมละเงืด
มึงอย่ามาเห็ดพันอีกเด้อ
เงืดไหล
มึงไปส่งแขกดิมึงไปส่งแขกดิมันเอาของกูไปสองถาดแล้วนะ